ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ การแถลงข่าวของคล็อปป์ชัยชนะของฟอเรสต์กำลังใจให้ดิอาซและฟอร์มของแม็กอลิสเตอร์ เจอร์เก้น คล็อปป์ให้ความเห็นถึงสิ่งที่เขามองว่าเป็นอีกชัยชนะที่น่าพอใจสำหรับลิเวอร์พูลหลังจากที่พวกเขาเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สามต่อศูนย์ ในพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา และนี่คือสรุปการพูดคุยของผู้จัดการทีมหงส์แดงหลังเกมดังกล่าว มันเป็นฟอร์มที่สมบูรณ์แบบจากทีมของเขาหรือไม่ ใช่แล้วผมบอกเด็กๆหลังเกมว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะพูดได้หลังเกมนี้คือการที่เราเล่นได้ดีจริงๆและมีหลายๆอย่างที่ต้องปรับปรุงแน่นอนว่ายังมีอยู่เช่นกันประตูยอดเยี่ยมมากความอดทนที่เราแสดงออกมาความไหลลื่นในหลายๆช่วงเวลาที่เล่นกับบอลหลายช่วงความสร้างสรรค์ความเหนียวแน่นในวิธีการที่เราเชื่อมเกมกันและกันดีมากประตูที่เรายิงได้ผมไม่แน่ใจว่าเราครองบอลได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ ผมยังไม่ได้ดูมันแต่ประตูแรกเป็นลูกโต้กลับ ซึ่งดีจริงๆประตูที่สามเป็นลูกโต้กลับเช่นกันอย่างไรก็ตามประตูที่สองเป็นการทำเกมที่ยอดเยี่ยมของทีมซึ่งใช่แล้วดีเป็นเกมที่ดีที่สุดและคำถามจะตามมาอยู่ดีซึ่งผมให้คำตอบได้ทันที การเตรียมตัวเป็นเรื่องยากที่สุดที่ผมเคยเจอในชีวิตไม่ได้คาดคิดไม่ได้เตรียมตัวมาผมไม่ได้อยากจะทำมันใหญ่ไปกว่าที่มันเป็นแต่มันชัดเจนเราพยายามจะช่วยเหลือลูโชด้วยการต่อสู้ที่เราทำลงไปเพราะชัดเจนว่าต้องการจะช่วยเราไม่สามารถช่วยได้จริงๆซึ่งเรื่องเดียวที่เราสามารถทำได้คือต่อสู้เพื่อเขาและนั่นคือสิ่งที่เด็กๆทำตอนไหนที่เขารู้เรื่องสถานการณ์ของดิอาซเราได้ยินเรื่องนี้ในตอนดึกของเมื่อคืนหลังจากนั้นเราพูดคุยกับลูโชเขาอยากกลับบ้านเราส่งคนไปกับเขามีคนที่คอยดูแลมีส่วนหนึ่งในครอบครัวอยู่ที่นั่นด้วยเช่นกันซึ่งนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาอยากจะอยู่ร่วมกันเข้าใจได้อย่างที่สุดหลังจากนั้นเราก็ได้ข่าวเกี่ยวกับแม่ของเขาซึ่งยอดเยี่ยมมากและตั้งแต่นั้นมันไม่มีอะไรเลยจริงๆพวกเขาทำงานต่อชัดเจน ด้วยระยะทางแน่นอนว่าเราไม่ใช่คนแรกที่จะได้รับข้อมูลแต่เราพยายามจะรับรู้ทุกอย่างให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แต่เราไม่ต้องการอยากจะรบกวนไม่ว่าจะในทางใดทางหนึ่งเราไม่ใช่คนที่สำคัญที่สุดตรงนี้เราก็แค่อยากจะสนับสนุนมันเป็นอย่างนั้น การที่ดิโก้โชต้าชูเสื้อเชิ้ตของดิอาซหลังการทำประตูของเขา ใช่แล้วคุณจะทำให้ฟุตบอลมีความสำคัญจริงๆในวันแบบนี้ได้อย่างไรมันจะเป็นเรื่องที่ยากจริงๆผมไม่เคยเจอปัญหาอย่างนี้ในชีวิตของผมมันเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับผมเสมอ บางครั้งเป็นที่ซ่อนตัวของผมในฐานะนักเตะหรือในฐานะโค้ชคุณได้รับอนุญาตให้มีสมาธิตลอด เก้าสิบ นาทีในเรื่องนี้และมันไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอนว่าไม่มีทางเป็นไปได้ที่จะทำเรื่องนี้มันชัดเจนว่าเราต้องให้เกมนี้มีความรู้สึกพิเศษและมันเป็นการต่อสู้เพื่อลูโชหลังจากนั้นเด็กๆชูเสื้อออกมาและผมไม่ได้เตรียมตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเรื่องนี้ด้วยความสัตย์จริงมันซาบซึ้งจริงๆแต่ก็น่าทึ่งเช่นกันซึ่งใช่เลยมันเป็นอย่างนั้น เกี่ยวกับเหตุผลว่าทำไมเขารู้สึกว่าลิเวอร์พูลยังคงต้องปรับปรุง เรามีเกมแปลกๆเยอะมากผมต้องบอกมันอย่างนั้นจุดที่เรามีสิบคนต่อสู้กลับมาพลิกเกมอะไรเหล่านี้การคุมเกมไม่จำเป็นต้องบ่อยนักตอนสถานการณ์ สองศูนย์ ในวันนี้และการเป็นเหนือกว่าอย่างสมบูรณ์แบบในเกมหลังจากนั้นยังคงอยู่ในเกมให้บอลเคลื่อนตัวเล่นอย่างรัดกุมไม่เปิดโอกาสให้พวกเขาได้โต้กลับใดๆเตะมุมและช่วงเวลานั้นคุณอาจจะจำได้ สามสี่ ปีก่อนผมไม่รู้แน่ชัดอาจจะนานกว่านั้นตอนที่ทุกสถานการณ์เริ่มดีขึ้นนิดหน่อยครองบอลได้เหนือกว่านิดหน่อยและหลังจากที่เราขึ้นนำในบ้านและยังเจอกับความกดดันเสมอเหมือนกับว่าการขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ไม่มีความหมายอะไรทุกคนคิดว่าโอ้พระเจ้าช่วยหนึ่งต่อศูนย์เหลืออีกสิบนาทีเราทุกคนมาได้ครึ่งทางแล้วการตีเสมอกำลังตามมาและนั่นคือสถานการณ์ที่คุณเติบโตขึ้นมา เด็กๆแสดงสัญญาณที่น่าทึ่งในทุกๆด้านทุกแง่มุมจริงๆแต่ตอนนี้นั่นคือเรื่องที่เราต้องเรียนรู้อีกครั้งตำแหน่งสำคัญแน่นอนว่าถูกครอบครองด้วยนักเตะที่แตกต่างออกไปในตอนนี้แทบทุกจุดในแดนหน้าแดนกลางและแนวรับหากคุณอยากจะบอกก็คือเวิร์สเทรนต์โมและอาลีซึ่งนักเตะทั้งสองคนและคนอื่นๆทั้งหมดจะแตกต่างออกไปนิดหน่อย นั่นคือจุดที่คุณต้องปรับปรุงการสร้างสรรค์โดยไม่สูญเสียความกระทัดรัดคือแนวคิดเบื้องหลังหากคุณต้องไล่ตามแน่นอนว่ามันจะเป็นงานที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงหากมันเป็นเกมที่เปิดกว้างแน่นอนว่ามันจะแตกต่างออกไป แต่ถ้าคุณคุมเกมได้จริงๆแล้วทำไมคุณถึงจะไม่คุมเกมเองล่ะในห้านาทีสุดท้ายก่อนพักครึ่งทันใดนั้นเราก็ถอยลึกต่ำไปนิดหน่อยและพวกเขาก็แค่โยนบอลไปตรงนั้นจังหวะตัวต่อตัวเราเอาชนะสถานการณ์นั้นแต่หลังจากนั้นมันจะมีลูกเตะมุมหรือทุ่มซึ่งในเวลานั้นมันเหมือนกันกับ Nottingham Forest และนี่คือช่วงเวลาที่เราต้องปรับปรุงอย่างชัดเจนในเรื่องของการสร้างสรรค์ คุณมักจะพัฒนาได้เสมอนั่นเป็นเรื่องที่เป็นไปได้เสมอ เพราะว่าเด็กๆมีศักยภาพเยอะมากซึ่งเราต้องใช้มันอย่างเต็มที่ พูดถึงฟอร์มของอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ในตำแหน่งเบอร์หก แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราพูดคุยกันจริงๆไม่อย่างนั้นเราจะไม่ส่งเขาลงเล่นตรงนั้นผมคิดว่าวันนี้ทุกคนคงเห็นถึงประโยชน์ของนักเตะที่มาจากในส่วนของเกมรุกของเกมมากกว่าอีกฝั่ง ในเกมที่คุณมีการสร้างสรรค์เรื่องต่างๆจุดที่คุณสามารถจ่ายบอลจุดที่คุณต้องเปลี่ยนฝั่งมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าบอลทั้งหมดไม่ได้เข้าถึงเป้าหมายหากคุณพยายามบางอย่างในพื้นที่แคบๆนั่นเป็นเรื่องปกติอย่างสมบูรณ์ ผมไม่มีปัญหากับการเสียบอลทั้งหมดบริเวณเขตโทษเพราะว่านั่นคือจุดที่เราควรจะอยู่ในการ counter pressing และมันสามารถเกิดขึ้นได้ ผมพอใจจริงๆกับเขาและเขามีจังหวะตั้งรับอย่างยอดเยี่ยมเยอะมากทำลายเกมโต้กลับและอะไรแบบนี้เขาอยู่ตรงนั้นจริงๆเขาทำได้ดีในเรื่องเหล่านี้ที่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราส่งเขาลงเล่นตรงนั้นในจังหวะตัวต่อตัวเขาเป็นนักเตะที่ดีจริงๆและเราต้องทำให้แน่ใจในฐานะทีมว่ามีพื้นที่เล็กจริงๆในช่วงเวลาเหล่านี้เราสามารถทำเรื่องนี้ด้วยเบอร์แปดกับปีกและกับศูนย์หน้าตัวกลางเราสามารถทำเรื่องนี้ด้วยเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ตั้งรับในแดนกลางในจังหวะเหล่านี้หลังจากนั้นเราจะมีนักเตะที่สร้างสรรค์จริงๆตรงกลางสนามร่วมกันกับเทรนต์ในบางจังหวะซึ่งเป็นประโยชน์มากมีประโยชน์มาก โชต้าพูดถึงประตูที่ห้าสิบในพรีเมียร์ลีกและนี่คือสรุปสิ่งที่เจ้าของเสื้อเบอร์ยี่สิบให้สัมภาษณ์หลังเกมกับ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม เกี่ยวกับสามประตูและคลีนชีทในวันนี้โดยเฉพาะครึ่งแรกเป็นครึ่งที่ดีจริงๆแน่นอนว่าในครึ่งเวลาหลังพวกเขาพยายามโต้ตอบและเราพยายามจะคุมเกมแต่ในท้ายที่สุดมันเป็นสามต่อศูนย์แปลว่าสามแต้มและเราก็ก้าวต่อไป การที่เขาทำประตูที่ห้าสิบในพรีเมียร์ลีกเป็นเรื่องที่ดีเสมอที่ทำประตูได้และชัดเจนว่าสำหรับผมมันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้สำหรับลูโชเช่นกันผมสัมผัสเรื่องนี้ได้ตอนที่ผมทำประตูได้อันที่จริงผมได้ลงเล่นแทนเขาเราทุกคนอยู่เคียงข้างเขาและมันเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับผมแต่ก็สำคัญสำหรับเขาเช่นกันและทุกคนอยู่ร่วมกันกับเขาและผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะแสดงให้เขาเห็นในเรื่องนี้ เขาสัมผัสได้แค่ไหนว่าหงส์แดงกำลังกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของพวกเขา ลิเวอร์พูลที่แตกต่างออกไปเหมือนกับที่ผู้จัดการทีมพูดถึงเช่นกันมันเหมือนกับเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ นักเตะแตกต่างระบบแตกต่างวิธีการเล่นที่แตกต่างเราก็แค่พยายามทำผลงานของเราให้ดีที่สุดและทุกอย่างออกมาดีสำหรับเราตราบใดที่มันเกิดขึ้นทุกคนจะมีความสุข ลักษณะโปรแกรมที่ยุ่งตามธรรมชาติมีส่วนช่วยรักษาโมเมนตัมหรือไม่ใช่แล้วเมื่อเรื่องต่างๆเป็นไปได้ด้วยดีและคุณเก็บชัยชนะมันเป็นเรื่องที่ดีเรามีทีมที่ดีเราสามารถเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างและยังโชว์ฟอร์มได้ดีเรายังคงลงเล่นหลายรายการและเราจะพยายามทำมันตราบที่เราชนะทุกอย่างจะออกมาดีเอง ลิเวอร์พูลซ้อมเกมรุก ขอขอบคุณบทความจาก Jackie ลิเวอร์พูลและฟอเรสต์เคยเป็นคู่ต่อกรแย่งแชมป์ลีกสูงสุดกันมาช่วงต้นยุค แปดสิบ รวมทั้งเจ้ายุโรปที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ของผู้จัดการทีมปากตะไก่ไบอันคลับเขี่ยแชมป์เก่าลิเวอร์พูลตกรอบยูโรเปียนคัพเดิมจนเป็นตำนานให้ลูกหลานโรบินฮูดได้ภูมิใจ ยุคพรีเมียร์ลีกฟอเรสต์ถดถอยลงเยอะถึงขั้นตกชั้นและหายไปนานกว่าสองทศวรรษก่อนกลับขึ้นมาในระดับที่เป็นทีมที่ลุ้นว่าจะอยู่รอดหรือไม่เรียกว่าคนละเลเวลกับหงแดงไปแล้วเกมนี้ก็เช่นกันมาตรฐานฟุตบอลที่แตกต่างแม้ใช้แท็กติกช่วยแต่อย่างว่าแหละคุณภาพของนักเตะบางเกมก็ได้แต่อีกหลายเกมนั้นไม่ได้ ย้อนไปเมื่อ ยี่สิบสอง เมษายนท้ายซีซั่นที่แล้วเล่นในแอนฟิลด์ปรากฏว่าเป็นเกมที่สุดเครียดสำหรับเด็กหงส์นำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ โดยโชต้าโดนตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง โดยเด็กเก่าเนโกวิลเลียมส์นำอีกครั้ง สองต่อหนึ่ง จากโชต้ามอร์แกนกิฟไว้ตีเสมอก่อนที่โมซาลาห์จะยิงนำ สามต่อสอง แต่เหลือ ยี่สิบ นาทีที่แฟนหงส์หัวใจจะวาย เข้าใจกันได้สำหรับทีมชุดโรยราต้องเปลี่ยนแปลงต้องถ่ายเลือดครั้งใหญ่อะไรมันก็ไม่นิ่งไม่แน่นอน มาถึงยุค เจ เค สองจุดศูนย์ เวอร์ชันที่มีนักเตะเก่าโครงสร้างเดิมแค่กองหลังส่วนแดนกลางมาแดนหน้าเปลี่ยนโฉมไปจากเดิมเหลือแค่โมซาลาห์คนเดียวขณะที่โชต้าและดาร์วิน นูนเญซมันคือช่วงปรับตัวกับทีมชุดนี้เหมือนเมื่อครั้งซาลาห์ฟีเมโนและมาเน่ร่วมเล่นด้วยกัน แน่นอนด้วยคุณภาพของนักเตะก็พอบอกได้ว่าโอกาสของลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์เกมนี้น่าจะมีความยากน้อยกว่าเกมเมื่อเมษายนที่ผ่านมามันเป็นเช่นนั้นจริงๆก่อนแข่งมีข่าวไม่ดีมาตั้งแต่ช่วงเช้าวันอาทิตย์เมื่อรายงานข่าวจากสื่อโคลัมเบียและสื่อหลักทั่วโลกบอกว่าคุณพ่อและคุณแม่ของหลุยส์ ดิอาซโดนลักตัวไปเรียกค่าไถ่ ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นในโคลัมเบียเป็นปกติอยู่แล้ว ช่วงสายๆสื่อรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสนธิกำลังกับทหารแล้วช่วยคุณแม่อย่างปลอดภัยส่วนคุณพ่อรายงานบอกว่ายังค้นหากันอยู่ นั่นเองที่ทำให้ เจ เค ต้องปรับทีมของเขาสโมสรแถลงการและทุกคนเป็นกำลังใจให้หลุยส์ ดิอาซอย่างเต็มที่ เจ้าป่าขาดอาวุธนี่ไม่ใช่คนป่าได้ปืนแต่เป็นเจ้าป่าไร้อาวุธมาสู้ก่อนแข่งสตีฟ คูเปอร์อดีตโค้ชเยาวชนหงแดงชุด สิบแปด ปีที่พาเยาวชนอังกฤษคว้าแชมป์โลกไม่มีกองหน้าให้เลือกอโวนิยี่เด็กเก่าหงสำรองเพราะไม่ฟิตคริสวูดที่พอฝากความหวังก็เดี้ยงขณะที่ดิวอกโอริกี้เทพของเดอะคอปเจ็บอีกคนนั่นทำให้คูเปอร์ต้องใช้มอร์แกนกิฟไว้เล่นหน้าปลอมกับอีแลงกาเด็กเก่าผีแดงในระบบ ห้าสี่หนึ่ง เน้นตั้งรับเต็มพิกัด รอโอกาสจากการสวนกลับเพื่อใช้ความเร็วของเอลังกาและกิบไว้ ชัยชนะนัดนี้และแฟนบอลทุกคนต่างเป็นกำลังใจให้หลุยส์ ดิอาซผ่านช่วงเวลาอันน่าตกใจนี้ไปและขอให้คุณพ่อปลอดภัยอีกด้วย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ